ทุกคนครับเราได้ภารกิจจากในคลิปที่แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมา ปั่นเป็ดกัน วันนี้เราจะมาทำ mission นี้ให้สำเร็จ ในวันปีใหม่ โย่ ถึงแล้วทุกคน
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มา warp มาอยู่กันที่สวน อะไรนะสวนเบญ
สวนเบญครับผม
ครับผม
เชื่อว่า วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีวันหนึ่งครับเพราะว่าเราได้มีเวลามาปั่นเรือเป็ดกันสักที เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสวนเบญกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยอากาศจะเป็นยังไงบ้างครับทุกคน
ใช่แล้วครับ
ดูกันเลยครับ
เป็นไง
ไปเลย
ไป
อ้าว เรามาหาเรือเป็ด ไหนเรือเป็ด อย่าบอกนะ ว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
จริงปะเนี่ย
เอาดีๆ อย่าบอกนะว่าเราต้องเดินจากตรงเนี้ย ไปถึงตรงนั้นน่ะ
เดินตามทางไงไม่เป็นไรหรอก
สุดขอบกับสุดขอบครับทุกคน สองคนครับ
ขนาดไหนอะ
สองคน ไปกันสองคนครับผม
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ นี่ ชุบ โอเค
เออ
เดินหน้า ดึงหลังเลี้ยวซ้าย ดึงหลังเลี้ยวซ้ายหน้าขวา โดนหน้าเจ็บไหม ขวา นี่ถูกไหม ทำไมมันไม่ไป
มันไม่ค่อยไปเลยเนาะดูใช้แรงเยอะมากเลยอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วทุกคน
อ่า
อุ้ยเมื่อยแล้ว
ไม่ละจริง โอ้โห
โอ้โหอันนี้คืออะไรวะเหมือนเราอยู่กับที่เลยทุกคน
อุ้ยเรามา cardio ไง
เฮ้ยจะได้อยู่นะ
อันนี้คือการ cardio นะจริงๆแล้ว
ใช่จริงๆเตาพลังงานอีกที่หนึ่งที่ใหญ่ของร่างกายคือขารู้สึกจะใหญ่ที่สุดแรงเยอะที่สุด
อืม
จะเป็นช่วงเนี้ย นี่ช่วงหน้าแข้งอย่างเงี้ย
แต่ เออแต่อยากรู้ว่าการกินเวย์เนี่ย มันช่วยเห็นผลขนาดนั้นปะ
กินเวย์ช่วยเห็นผลไหมก็เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งดีกว่า
มันสำหรับคนที่อยากกินโปรตีนให้ถึงแต่ไม่มีเวลาอย่างนี้ใช่ไหม
ด้วย
อ่า
ให้เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยแล้วกันที่เดี๋ยวนี้เนาะทุกคน คนเราก็นิยม เดี๋ยวนี้มีหลายอย่างว่ามี โปรตีนบาร์
อ่า
ไอ้คุณเห็นไหมเป็นพวกเหมือน snack
ช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้ปะ
เป็น feel ช็อกโกแลตเป็นเวย์แบบอัดแท่งถั่ว
แต่ว่ามันเป็นช็อกโกแลตมันจะดีเหรอ
คืออันจริงคือถ้าสมมุติเรากินในปริมาณที่มันเหมาะสมอ่ะจริงๆของหวานนะกินได้นะ
มันก็ไม่เป็นไรเนาะ
กินแล้วมันงั้นมันทำให้เรามีแรงอ่ะเวลาเราออกกำลังกาย
อ่า งั้นผมต้องงดเยลลี่ไหมถ้าอย่างนั้นถามคุณครูบอส
จริงๆจริงๆถ้าเยลลี่อ่ะผมว่าเยลลี่มันน่าจะ
เกินไปใช่ไหม
ก็อาจจะทานได้ถ้าในปริมาณที่มันน้อย
อ่า
เออก็ต้องดูว่ามันเหมาะสมไหมอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเราออกกำลังกายเราใช้พลังงานและ ถ้าไปอดมันอาจจะลงเร็วแต่เราอาจจะเพลีย
อ่า
อ่อนแรงอะไรเงี้ยนะเพราะเราใช้แรงแล้วกินน้ำตาลให้แบบว่าเอ้ยมีพลังงานหน่อย
อ่า
ต้องได้กิโลแคลอรี่ที่มันเหมาะสม กับร่างกายสภาพร่างกายของเราว่า ต้องใช้วันละกี่ กิโลแคลอรี่ ถ้าเรากินแบบกินไม่เกินกินพอดีหรือกินน้อยกว่าเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบว่าลดลงผอมลงผอมลงเรื่อยๆบางทีแบบระบบเผาผลาญดีมากๆอย่างคุณเนี้ยกินอะไรก็ไม่อ้วนระบบเผาผลาญคุณอาจจะดีมากๆคุณอาจจะต้องกินมันแล้วแบบ
อ่า
เกินมาตรฐานหรือเปล่า
อืม
เออเพราะว่าถ้ามันเผาผลาญดีร่างกายมัน burn อยู่ตลอดเวลาไง ถ้ากินอะไรก็ไม่อ้วนออกกำลังกายนิดหน่อยก็ผอมแล้วอะไรเงี้ย มื้อเช้าอ่ะจะเป็นมื้อที่เราสามารถฟรีได้มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นมื้อแรกของวันแล้วเราต้องใช้พลังงานจากมื้อเนี้ยทั้งวันไง
อืม อ่า
ซึ่งมันก็
มันก็จะผ่านออกไป
ไม่ได้ผ่านออกไปอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือทริคง่ายๆเอางี้ดีกว่าถ้าเราอดอ่ะอดเย็นใช่ป่ะ
อืม
อดเย็นอาจก็อดมื้อเย็นอดมื้อเที่ยงกินไปกินคลีนแล้วก็อีกวันหนึ่งเราคิดไว้เลยว่าเราอยากกินอะไร
อ่า
เราจะมีกำลังใจในการแบบออกมีกำลังใจในการแบบเอ้ย
เออก็ดีนะ
มันจะได้มีเป้าหมายในแต่ละวันว่า
แต่ควรจะเป็นมื้อเช้าใช่ไหม
ควรจะเป็นมื้อเช้าไม่ก็มื้อเที่ยง ใช่
เพราะมื้อเย็นมันจะเผาผลาญไม่ดีเท่า
มื้อเย็นเราไม่ได้ใช้ไงเราเหมือนเราก็นอนแล้วไง
เราไม่ได้ใช้
เป็น feel ประมาณนั้นก็กินแบบที่ safe safe ดีกว่า ปีนี้เป็นไงบ้างดีกว่า ที่ผ่านมาแล้วแบบ
ปีนี้เป็นปีที่เจออะไรหลายอย่างมากเลยเนาะ ตั้งแต่ต้นปีมา งานนู่นนี่นั่นมาจบที่แฟนมีตอเมริกาแล้วเราก็เริ่มถ่ายซีรีส์กัน แบบเป็นการกลับมาถ่ายซีรีส์ในรอบ2-3 ปี แล้วก็รู้สึกแบบว่า มันก็มีความแบบสดใหม่ของส่วนนั้นอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เจอกล้องมานาน ไม่ได้เจอเสียงวอลมานาน
บรรยากาศการทำงานในกองถ่าย
เฮ้ยแต่อย่างบอสอย่างเงี้ยบอสไปถ่ายซอมบี้มาน่าจะแบบคุ้นชินอยู่ใช่ไหม
ใช่มี Survivor ผมไปถ่ายผมได้ไปเคาะก่อนที่จะมาถ่าย เคาะเก็บประสบการณ์เพิ่ม บรรยากาศอะไรเงี้ยแต่ตอนผมไปนู่นผมก็เกร็งๆเหมือนกันนะคิวแรกๆอ่ะ งานนอกบ้านด้วย นะฮะ
อืม
แต่ก็เป็นปีที่ดีครับปีนี้ถือว่าได้เดินทางแล้วกันที่ผ่านมาแล้วกันพูดรวมๆของปีที่แล้วด้วย
ครับ
เป็นปีแห่งแฟนมีต
ใช่
ไปหาทุกคนเนาะ
เป็นปีแห่งการทำงานแล้วกันซึ่งปี
เป็นปีแห่งการทำงานเดินทางแล้วกัน
ใช่ปีหน้าก็คิดว่าน่าจะเป็นปีของการทำงานเหมือนเดิม
ซึ่งปีหน้าจะ เข้า chapter ใหม่ก็เป็น The Boy Next World แล้ว
อ่าใช่ครับ
ทุกคนก็จะได้กลับมาเห็นพวกเราในบทบาทของนักแสดงที่เต็มตัว
ใช่ครับ
อีกรอบนึงนะกับซีรีส์ ซึ่งอยากบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้สำหรับผมรู้สึกว่าถ่ายค่อนข้างที่จะ หนัก พอสมควร
ใช่ใช่
นะ
หนักแล้วก็คิวเยอะคือมันค่อนข้างต่างกับบรรยากาศหลักเลยเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้โผล่มาแค่แบบครึ่งหนึ่งเราโผล่มาเต็มเรื่องแล้วรอบนี้
มันหนัก
ทั้งหมดก็อยู่ที่เราเลยแล้วมันครบกว่านะไม่ว่าจะเป็นบู๊เป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบเราเจอทุกอย่างสภาพอากาศความเหนื่อย
หนัก
ล้าความอะไรอย่างเงี้ย
29 คิวก็
เป็น29 คิวที่แบบเต็มเต็มคิวหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือ ส่วนใหญ่ก็เป็นเราทั้งคู่เนาะ
ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยแต่ก็โอเคนะฮะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ คุ้มค่าสำหรับผมสิ่งที่ได้มากกว่าคือประสบการณ์ การทำงานการเจอผู้คน
ใช่
ได้ฝึกฝนเพิ่มทักษะเพิ่ม skill ต่างๆนะฮะ
ใช่
ต้องขอบคุณเนาะขอบคุณ อีกรอบเลยขอบคุณพี่เมย์
ใช่ครับ
คุณเมย์วายที่ให้โอกาสซีรีส์ Boss No Leader
ใช่ถ้าไม่มีทุกคนเราก็จะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ขอบคุณทุกคนที่แบบเข้ามาด้วย
ใช่แล้วครับ
แล้วก็เผื่อใครที่ย้อนกลับมาดูคลิปนี้นะครับก็จะบอกว่าถ้าใครที่โดนตกมาจาก
ใช่
The Boy Next World ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด้อมโบโนของเรานะครับผม
ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอสโนอึลนะ
สวัสดีครับบอสครับ
โนอึลครับ
พวกเรานะครับโบโน่
ขบวนการ
กระบวนการ เจี๊ยบจิ๋ว
เจ็บจิ๋ว
ตะลุยถีบเป็ด
ตะลุย
ที่สวนเบญ
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยแต่วิวสวยมากเลยอะ
เออสวยจริง
แบบมันเหมือนมันเป็นสวนที่อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายอะ
ใช่ใช่ใช่
ท่ามกลางเมืองอะ ซึ่ง เดี๋ยวนี้เนาะ ป่าไม้เราหายไปค่อนข้างเยอะแล้วเหลือแต่บ้านเหลือเมืองเหลือแต่แบบตึกราบ้านช่องขึ้นเต็มเลยจริงๆถ้าอยากจะพักใจก็ไม่ต้องไปไหนไกลครับมาหาพวกเราได้
ใช่ครับผม เออมาพักที่เราได้
<laughs> ขายเก่งสุด
สุดๆอ่ะ
โอ้โห กี่แคลแล้ว นี่แหละ การ burn ที่ดีที่สุด รู้ไหมเขาบอกว่าไม่เทรนเนอร์เนี่ยบอกว่าถ้าอยากจะ burn แบบไม่เสียมวลกล้ามเนื้อไปด้วยเพราะการออกกำลังกายถ้าเราออกแรงหนักมันจะเผาผลาญกล้ามเนื้อไปด้วยใช่ไหม
อ่า
ถ้าเรา burn ใช่ไหม แบบเช่นเดินชันอะไรเงี้ยแล้ว heart rate เราเดินแบบเต้นคงที่อ่ะอันนั้นเราจะเหมือน ดึงไขมันออกมา
อ่า
ประมาณ
ก็คือการ cardio แบบเหงื่อไม่ออกนั่นเอง
จริงๆมันก็ออกแหละ <laughs> แต่มันต้องทำให้แบบ สม่ำเสมอ อย่างเงี้ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยก็ปั่นไปแล้วปั่นชั่วโมงหนึ่งยังไงก็ burn อยู่แล้วเราได้ออกแรง การทำงานการใช้ร่างกายการใช้สมองมันคือการใช้แคลอรี่หมดเลยนะ
ใช่ใช่
คนไม่ใช่ว่าจะต้องแบบ มันต้องออกอย่างเงี้ยบางคนแบบทำงานเหนื่อยล้าใช้สมองเยอะอะไรเงี้ยมันก็ burn เหมือนกัน นะร่างกายได้สุขภาพด้วยไง
อืม
เหงื่อออกกล้ามเนื้อได้ใช้งาน เหมือนเลือดมันได้หมุนเวียนมันก็เลยรู้สึกสดชื่นเวลาเราตื่นมาอีกวันนึงอะไรเงี้ย
อืม
เนี้ยก็ wrap up ปีที่ผ่านมาขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่
ครับ
ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วใครที่ยังอยู่กับพวกเรานะครับก็ปีหน้า คิดว่าเราน่าจะเจออะไรที่
เราจะอยู่กันไปอีกยาวเอาอย่างนี้แล้วกันนะ
ผมว่าปีหน้าเราเจออะไรหนักแน่นอนว่าพอสิ้นปีนี้เราถ่ายแล้วเตรียมงานให้ทุกคนแบบหนักมาก
ใช่
ฝากด้วย
ก็รับรองว่าซีรีส์เราเนี่ยจะต้องสนุกอย่างแน่นอนนะทุกคนยังไงก็อยากให้ฝากติดตามนะครับผม
ใช่ครับ
The Boy Next World คนละกาลเวลา The Series
ได้แล้วครับฝากพวกเราบอสโนอึลด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้โอ้
ครับ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันครับ
ครับผม บ๊ายบาย
พอและในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับผมก็พวกเรามีกิจกรรม ที่
ใช่ครับ
มีเกมมาให้เล่นละกัน
มีเกม
ให้ทายว่าในคลิปนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนพูดคำว่า
ครับ
The Boy Next World ไปทั้งหมดกี่คำ
โอ้ แต่ว่าคนที่ทายถูกอ่ะจะต้องเป็นเมนแรก
ใช่
เท่านั้นนะครับผม
คือ
ไม่งั้นคนทายถูก100 คนผมเลือกไม่ถูกนะครับผม
ใช่ครับคือคนที่ได้รางวัลเนี่ยก็คือคนแรกที่ตอบถูกเท่านั้นนะย้ำว่าเป็นคนแรกนะครับ ใครที่ตอบไวที่สุด เป็นคนที่ได้รางวัลจากพวกเรานะครับสำหรับเสียงของแอดมินเนี่ยถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับผม
ใช่ ใช่ครับผมยังไงก็
ใช่
อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับผม
แล้วก็ถือโอกาสนี้แล้วกัน สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเฮงๆปังๆรวยรวยรวยใครที่รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยขึ้นไปอีกนะครับผม
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าเจ็บอย่าจนนะอย่าป่วยอย่าไข้แล้วก็ อะไรที่ไม่ดีในปีนี้นะครับก็ทิ้งมันไว้บ้างนะครับอะไรที่เหนื่อยก็วางมันไว้บ้างนะไม่ต้องไป
ใช่ครับ
ใส่ใจมันซักทุกเรื่อง
เริ่มใหม่กับอะไรที่ดีกว่านะครับ
ใช่แล้วครับ อะไรที่หนักไปก็ปล่อยให้มันเบาลงแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่นะฮะ
ครับ
อย่าลืมว่าชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
คนเรายังมี
เฮ้ย ได้ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอครับ ไม่มีมันก็มีกูนั่นแหละ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะก็ Happy New Year ครับทุกคน
ครับ Happy New Year นะครับ
นะครับ ไปปีที่ดีนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย